สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์รุดช่วยเหลือแม่จิต สันต์ฤทัยล้มป่วยโรครุมเร้า เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่มีชื่อเสียงโด่งดังและมีผลงานมากมายอย่างแม่จิต สันต์ฤทัยมณีฉัตรฤดีโชติวัยเจ็ดสิบแปดปีที่ตอนนี้ล้มป่วยเป็นโรคหัวใจและก่อนหน้านี้ทำบอลลูนหัวใจแก้หลอดเลือดหัวใจตีบสามเส้นและมีภาวะน้ำท่วมปอดความดันเบาหวานข้อเข่าอักเสบเท้าบวมไม่สามารถเดินได้และการผ่าตัดยังไม่สามารถทำได้เพราะร่างกายไม่แข็งแรงโดยนักแสดงรุ่นหลานปลั๊กสวีเดนทะสานนท์เคยร่วมงานแสดงกับนักแสดงอาวุโสในละครพื้นบ้านของช่องเจ็ดสีเป็นผู้โพสต์ขอความช่วยเหลือล่าสุดบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์พาทีมงานเข้าไปช่วยเหลือไปเยี่ยมป้าจิตที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดปทุมธานีโดยบินได้มอบเงินจำนวน สองหมื่น บาทพร้อมกับนำรถวีลแชร์คันใหม่ไปให้ไว้ใช้ในการใช้ชีวิตซึ่งช่วงนี้ป้าจิตมีปัญหาเรื่องของการเดินเพราะปัญหาจากข้อเข่าเสื่อมทั้งนี้บินได้พูดคุยกับแม่จิตก่อนจะทิ้งท้ายกับแม่จิตว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แม่ไม่ไหวเพราะตอนนี้แม่อยู่คนเดียวไม่มีสามีและไม่มีลูกอยู่ดูแลแล้วแม่รีบบอกเลยนะจะมาพาแม่ไปอยู่บ้านสุขสุดท้ายทางด้านแม่จิตก็รับปากอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับแม่จิตด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ